ติ่งข่าวเน้นๆสวัสดีครับวันนี้มาดูข่าวชาวบ้านนะฮะทหารนะฮะร้อยโทนะครับจิรวัฒน์ตอนนี้เป็นผู้ต้องหานะฮะคดีฆ่าปาดคอแม่ค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์คนนี้อายุเยอะแล้วนะฮะอายุเกือบ50ได้แล้วมั้งครับแต่ว่าเป็นคนรวยฮะอยู่คอนโดชั้น10นะฮะส่วนร้อยโทจิรวัฒน์เนี่ยอยู่คอนโดชั้น12แต่ห้องเนี่ยเป็นแนวดิ่งตรงกันนะครับเขาบอกว่าจากการสืบสวนของตำรวจเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าร้อยโทจิรวัฒน์เนี่ย เล่นพนันออนไลน์แล้วก็มีหนี้มีสินนะครับและเขามีหลักฐานว่าตรงระเบียงห้องของร้อยโทจิรวัฒน์เนี่ยมีหยดเลือดอยู่ และระเบียงห้องของแม่ค้าออนไลน์ก็มีหยดเลือดเขาบอกว่าร้อยโทจิรวัฒน์เนี่ยใช้วิชาทหารนะโรยตัวลงมาจากชั้น12เข้ามาดักรอแม่ค้านะแสดงว่ารู้เส้นทางของแม่ค้าเป็นอย่างดีว่ามีเงินมีทองเข้าบ้านตอนไหนนะแล้วพอแม่ค้าเข้ามาบ้านปุ๊บก็รัวแทงจากข้างหลังแล้วก็ปาดคอเลยนะครับจนกระทั่งเสียชีวิตนะฮะทั้งหมดนี้ร้อยโทจิรวัฒน์เนี่ยยังไม่สารภาพนะยังปากแข็งยังปฏิเสธนะครับทั้งที่มีหลักฐานเนี่ยมัดหมดเลยนะทั้งหยดเลือดกำลังรอตรวจ DNA หรือแม้แต่กางเกงของร้อยโทจิรวัฒน์ก็มีเลือดอยู่นะฮะและแฟนสาวของร้อยโทจิรวัฒน์เนี่ยบอกว่าร้อยโทจิรวัฒน์เนี่ยไปซักผ้าตอนดึกฮะหลังจากเกิดเหตุนะฮะมีการเอาเสื้อผ้าไปซักนะฮะและหน้าก็มีรอยข่วนด้วยนะครับตำรวจสอบสวนยังไงร้อยโทจิรวัฒน์เนี่ยยังปากแข็งอยู่นะฮะว่าตัวเองไม่ได้ทำฮะไอ้ที่มีรอยข่วนเนี่ยเพราะว่าตัวเองเป็นไปทะเลาะกับแฟนมาอะไรอ้างโน่นอ้างนี่นะครับ
พี่สรุปว่าพี่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
ผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ครับ
พี่ไม่ได้
รู้จักความตายไหมพี่
รู้จัก
ผู้เสียชีวิตไหมครับ
ไม่ครับ
เราเคยไปเข้าห้องเขาไหม
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
แล้วรอยเลือดที่คราบที่ห้องเราที่เกิดจากเลือดใคร
อันนี้ไม่ทราบครับ
พี่
เมื่อคืนเราอยู่ไหนอะพี่
อยู่ห้องตลอด
พี่แล้วใบหน้าพี่อะทำไมมีรอยเล็บอะครับพี่
เหยียบครับ
กังวลใจเรื่องอะไรบ้างครับตอนนี้
พี่ทำไมใบหน้าพี่มีรอยเล็บอะ
ไม่มีครับ
มีก็
ไม่มีครับไม่มีครับ
พี่ตอบได้นะครับรอยข่วนที่หน้าเกิดจากอะไรครับ เกิดจากอะไรนะครับ
อ๋อ
รอยแผลที่เกิดจากอะไรครับ
ตอนนี้
พี่กังวลไหมตอนนี้
บ้างครับ
พี่กล้ายืนยันไหมว่าพี่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ก็ยืนยันครับ ผม
ยังไง
เครียดมากเลยครับอย่าสัมภาษณ์เลยผมเครียดมากเลยครับ
แต่เราไม่รู้จักกับคนตายใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
เรามีปัญหาเรื่องเงินอะไรไหม
ไม่ครับ
แต่อย่างที่บอกฮะตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับและก็ส่งต่อศาลทหารนะเพราะร้อยโทจิรวัฒน์เป็นศาลทหารเห็นไหมฮะหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะทหารเนี่ยใช้วิชาทางการทหารเนี่ยนะฮะโรยตรงโรยตัวลงมาฆ่าประชาชนเสร็จแล้วนะฮะยังปากแข็งยังปฏิเสธอยู่นะครับต้องรอผล DNA มามัดและตอนนี้ตำรวจก็มีหน้าที่ต้องส่งศาลทหารคำถามคือศาลทหารทำไมต้องศาลทหารนะก็เพราะร้อยโทจิรวัฒน์เป็นทหารนะต้องศาลทหารและศาลทหารเนี่ยก็มีเหมือนกับศาลพลเรือนเนี่ยฮะมีศาลชั้นต้นมีศาลอุทธรณ์มีศาลฎีกาเหมือนกันนะครับคนก็สงสัยว่าทำไมทหารฆ่าพลเรือนถึงไม่มาขึ้นศาลพลเรือนไปขึ้นศาลทหารได้อย่างไรแต่ว่ากฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ซับซ้อนเลยนะเดี๋ยวผลตรวจ DNA ออกมาใช้เวลาประมาณสัก1 เดือนถ้าร้อยโทจิรวัฒน์ไม่ชิงสารภาพก่อนนะฮะเพราะทั้งหมดนี้ถ้ายังปากแข็งอยู่อย่างนี้นะครับแน่นอนนะฮะถ้าหลักฐานทุกอย่างมันมัดและปากแข็งอยู่อย่างนี้โทษก็คือประหารสถานเดียวแต่อย่างที่เราบอกอะ ต่อให้มีโทษประหารโทษตลอดชีวิตเดี๋ยวมันก็ลดหย่อนอีกและยิ่งไปอยู่ศาลทหารที่เราไม่รู้ด้วยนะตรวจสอบไม่ได้ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าคดีนี้มันจะจบยังไงนะครับ